ชีวิตม.ปลายนับได้ว่าเป็นชีวิตที่หลายคนมักจะพูดกันนะครับว่าเป็นช่วงชีวิตที่มักจะมีความสุขมากที่สุด เป็นช่วงวัยที่อยู่ระหว่างการเป็นเด็กและการเป็นผู้ใหญ่ สำหรับใครหลายๆคนแล้วความทรงจำที่ได้เกิดขึ้นในช่วงม.ปลายนั้นก็นับได้ว่าเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน ในตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจคำพูดนี้หรอกครับ จนกระทั่งมาถึงในช่วงที่ชีวิตม.ปลายของผมได้สิ้นสุดลงและกำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัย พอได้มาเจอกับตัวเองผมจึงได้เข้าใจคำพูดที่ผู้ใหญ่หลายๆคนได้พูดกับผมเอาไว้ว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานถึงเพียงไหนแต่ความทรงจำในช่วงม.ปลายก็ยังเป็นความทรงจำที่พวกเขายากจะลืมเลือน เป็นช่วงเวลาที่เมื่อเราหวนย้อนนึกกลับไปมอง แม้ว่ามันจะเป็นความทรงจำที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตา พอเราได้หวนนึกกลับไปมันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกคิดถึงมัน และอยากที่จะกลับไปอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้นอีกครั้ง ทั้งที่ในใจพวกเราทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่มีทางหวนกลับมาได้อีกแล้ว เอาเป็นว่าก่อนที่มันจะเศร้าไปกว่านี้นะครับพวกเราก็ขอหยุดกันไว้แต่ตรงนี้ก่อนเลย และก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง My Story episode ที่ 0 ช่วงที่ผมอยากจะนำเอาเรื่องราวที่ผมได้พบเจอหรือประสบการณ์ที่ผมได้ไปเจอมานะครับมาเล่าในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ผ่านมุมมองและเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งนั่นก็คือผมเอง สำหรับ episode นี้ก็ถือว่าเป็นบทเกริ่นนำแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงก็อยากจะเล่าเรื่องชีวิตม.ปลายของตัวเองแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าสเกลคลิปมันจะใหญ่เกินไปแถม footage ผมก็มีไม่พอ หรือว่าถ้าจะให้พูดให้ถูกเลยก็คือมันมีมากเกินไปจนผมขี้เกียจคัด footage แล้วก็ขี้เกียจตัดนั่นเอง ดังนั้นแล้วไหนๆ episode นี้ก็เป็น episode เกริ่นนำ ผมก็ขอหยิบเอาเรื่องราวชีวิตม.ปลายช่วงสุดท้ายของผมนะครับมาเล่าให้ฟังกันดีกว่า
กูรู้สึกว่าตอนนี้กูหล่อมากเลย
แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงช่วงชีวิตม.ปลายในช่วงสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็จะนึกถึงตอนม.6 ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นช่วงที่ทุกคนนั้นต้องเริ่มกระตุ้นตัวเองนะครับเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าอีเราเนี่ยดันเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กสายเรียนก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องวิชาการเท่าที่ควร ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะให้ไปสอบแข่งขันกับชาวบ้านนี่ก็เกรงว่าตัวเองน่าจะไปไม่รอด ดังนั้นแล้วผมจึงโฟกัสไปที่รอบแฟ้มสะสมผลงาน ซึ่งเป็นรอบที่แทบจะไม่ต้องใช้คะแนนสอบนะครับใช้เพียงแค่แฟ้มสะสมผลงานที่มีกิจกรรม ซึ่งในตอนรุ่นของผมในอีรอบนี้มันจะเปิดในช่วงประมาณมกราปี 2020 ด้วยความที่ว่าเราหวังกับรอบนี้มากนะครับผมจึงได้ทำการทำแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษาของปี 2019 ในช่วงระยะเวลา 10 เดือนก่อนจะเปิดรับสมัครนะผมก็ได้ทำการปรับปรุงแฟ้มสะสมผลงานของผมให้มีเอกลักษณ์และทำออกมาให้ได้มีความน่าสนใจมากที่สุดนะครับอย่างน้อยก็ในมุมมองของผมละกัน ซึ่งแน่นอนครับผมว่า ไม่ติดนั่นแหละ ผมไม่ติดทุกคน แต่ก็ด้วยความที่ว่าที่บ้านของผมเขาไม่ได้ fix อะไรตายตัวนะครับว่าปั้นต้องเรียนอย่างงู้นปั้นต้องเรียนอย่างนี้ปั้นต้องเป็นแบบนั้นนะพ่อแม่เขาปล่อยอิสระให้ผมเลือกเรียนเอง ผมก็เลยตัดสินใจ ไม่เรียนแม่งแล้ว อันนี้ล้อเล่นนะจริงๆแล้วตอนนี้ผมมีมหาลัยเรียนนะทุกคนไม่ต้องตกใจกันไป แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ point หลักอะไรของคลิปนี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่าจริงๆเนี่ยคือกิจกรรมที่มีชื่อว่าปัจฉิมนิเทศหรือเรียกสั้นๆว่าปัจฉิมนั่นแหละครับผม โรงเรียนผมถือว่าโชคดีหน่อยนะครับที่เราเนี่ยดันได้ไปปัจฉิมนิเทศก่อนช่วงที่โควิดมันจะระบาดหนักแต่ที่โชคร้ายเลยก็คือมันเป็นการไปนะครับก่อนที่ผู้ชายเนี่ยจะต้องไปทำหน้าที่ของลูกผู้ชายอย่างการไปค่ายรอดอ ซึ่งที่ที่เราไปนะครับในตอนแรกเนี่ยคุณครูก็ได้บอกว่าเราจะไปทำกิจกรรมกันที่บ้านพักของแม่ชี ซึ่ง first impression สำหรับการได้ยินคำว่าบ้านแม่ชีนะครับความรู้สึกมันโคตรจะ negative thinking เลยว่าแบบไปปัจฉิมกันที่บ้านของแม่ชีเนี่ยนะ แต่ก็อย่างที่มีคนเคยกล่าวไว้นะครับว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากการได้ยินครั้งแรก เพราะว่าพอเราไปถึงนะครับสิ่งแรกที่ผมได้ยินเลยก็คือ มึงฝรั่งคนนั้นหล่อมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านพักแม่ชีนี้นะครับในส่วนของทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นชายหาด ด้วยความที่ว่าบรรยากาศมันดีขนาดนี้แถมโดยรอบก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ จึงทำให้ feel ความรู้สึกในตอนนั้นเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ชายหาดส่วนตัว ทุกคนในตอนแรกที่มีอคติเกี่ยวกับเรื่องชื่อสถานที่ที่มีชื่อว่าบ้านพักแม่ชี ในจุดนี้ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นได้ถึงรอยยิ้มและสีหน้าของแต่ละคนจาก footage ที่ผมได้คัดมาแล้ว ว่าพวกเขามีความรู้สึกยังไงกับสถานที่แห่งนี้กันบ้าง ในการปัจฉิมครั้งนี้พวกเราไปด้วยกันทั้งหมด 3 วัน ในช่วงเช้าของวันที่1เนี่ยพวกเราก็จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎการใช้สถานที่ ข้อตกลงการอยู่ร่วมกันอะไรทำนองนี้blah blah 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 นะครับจนถึงในช่วงบ่าย แล้วหลังจากในช่วงบ่ายมันก็จะเป็นกิจกรรมนันทนาการ โดยมีพื้นหลังของสนามรบนะครับเป็นทะเล ซึ่งตัวผมเองในตอนนั้นก็ทำกิจกรรมนี้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสอัด footage อะไรมาให้เห็นเพราะว่ามันเร็วมาก ส่วนค่ำคืนของคืนนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าความทรงจำนี้ของผมมันก็เริ่มสลับปั่นป่วนกันไปนิดนึง แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับ มันก็คือการประกอบธงของโรงเรียน แต่ว่าในที่นี้เขาจะเรียกกันว่าเป็นธงรุ่น กิจกรรมหลักๆของการปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้นะครับมันจะเน้นไปที่เรื่องราวของความสามัคคี การที่พวกเราม.6 จะสามารถประกอบธงรุ่นออกมาให้เป็นผืนใหญ่ได้นั้น พวกเราก็ต้องทำตามภารกิจที่คุณครูมอบหมายมาเพื่อนำเอารางวัลที่เป็นชิ้นส่วนของธงอันเล็กมาประกอบกัน แต่ถึงแม้ว่าพวกเราจะสามารถนำเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาได้ ในคนทั้ง 80 คนที่มานี้ก็มีเพียงไม่กี่คนนะครับที่มีความสามารถในการเย็บปักถักร้อย ใช่ครับ วิธีการที่เราต้องประกอบธงเนี่ยก็คือการเย็บธงครับผม ไอ้คนที่มีความสามารถในการเย็บปักถักร้อยนะครับก็ทำหน้าที่ในการเย็บธงไป ส่วนคนที่ทำอะไรไม่ได้อีกประมาณ 70 กว่าคนนะครับสิ่งที่พวกเขาต้องทำเลยก็คือ ใช่ครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าคนที่สามารถเย็บปักถักร้อยได้เนี่ยมันมีจำนวนน้อยกว่า หน้าที่ของคนที่เหลืออยู่นะครับ นอกจากการยืนเฉยๆแล้ว นั่นก็คือการร้องเพลงเชียร์เพื่อส่งกำลังใจให้กับทีมเย็บปักถักร้อย ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าการตะโกนเชียร์อย่างเงี้ยมันได้ผลไหม แต่อย่างไรก็ตามพวกเราม.6 รุ่น 7 ก็สามารถประกอบธงรุ่นออกมาได้สำเร็จ ส่วนกิจกรรมในวันที่2เนี่ยมันจะเน้นไปที่เรื่องราวของเพื่อนคุณครูแล้วก็พ่อแม่ ในวันนี้เป็นวันที่ผมไม่ค่อยได้อัด footage อะไรมากเนื่องจากที่ว่ากำลังยุ่งๆอยู่
กูมาถูกห้องบอกว่าเนี่ย
ส่วนกิจกรรมที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดของในวันที่2เลยนะครับก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าบายศรีสู่ขวัญเป็นกิจกรรมที่เด็กม.6 ทำขึ้นมาเพื่อเหมือนเป็นการขอขมาคุณครูในช่วงระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาในเรื่องที่เราอาจจะทำผิดพลาดไปและล่วงเกินคุณครู
ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกคนแล้วก็โรงเรียนนะครับและรวมถึงซิสเตอร์แล้วก็ทางคณะอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ขัดเกลาจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่รู้ภาษาจะมียายมีมาอะไรอย่างนี้ ให้สามารถเติบโตมาจน ที่ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนานาได้ จนตอนนี้กำลังที่จะเข้าทางมหาวิทยาลัยแล้ว ก็ขอบคุณประสบการณ์ดีๆโดยตลอดครับ ผมอยู่ที่นี่มา 6 ปี รวมถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะ บางคนเข้ามาตอนม.ปลาย บางคนเข้ามาตอนม.ต้น ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ เขาว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ ความรักอะไรอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ
ส่วนวันที่3เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นวันที่เป็นการพักผ่อนแบบเต็มตัว ตอนเช้าพวกเราก็ได้มาดูแสงอาทิตย์ยามเช้า ได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกันเป็นครั้งสุดท้าย มันอาจจะฟังดูเวอร์แต่ความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกับเมื่อเราเรียนจบแล้วมาเจอกันอีกครั้ง ระยะเวลา 3 วันในกิจกรรมนี้นะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นช่วง 3 วันที่ผ่านไปเร็วจริงๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เด็กม.6 รุ่น 7 เกือบทุกคนนะครับได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน กินข้าวร่วมโต๊ะกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน กวนตีนครูด้วยกัน ซึ่งมันเป็น moment ที่ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะเจอกันแต่ feeling ความรู้สึกในตอนนี้กับตอนนั้นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ว่ามันอาจจะเป็นมุมมองของเพียงแค่คนคนเดียว แต่การที่ผมได้มีโอกาสมานั่งย้อนดู footage พวกนี้นะครับ มันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าผมอาจจะถ่าย footage ออกมาไม่ครบ แต่ผมก็ไม่เสียดายจริงๆครับที่ผมได้อัดเหตุการณ์เรื่องราวนี้ไว้ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ 3 วันที่พวกเราไปทำกิจกรรมปัจฉิมร่วมกัน แต่มันเหมือนกับเป็นบทสรุปของการเดินทางตลอด 3 ปีในช่วงม.ปลายนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปทำตามเป้าหมายของตัวเอง แม้ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่เมื่อเทียบกับประสบการณ์และความรู้สึกที่ได้รับมา การอยู่ร่วมกันและการทำกิจกรรมส่งท้าย ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มนะ เมื่อเทียบกับความทรงจำที่ได้รับที่ต่อให้เราต้องการจะซื้อมันกลับมา มันก็ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้ว สิ่งที่เราพอทำได้ในตอนนี้เลยก็คือ การนั่งกลับมาย้อนดูคลิปเหล่านั้น และได้เพียงแต่นึกย้อนไปถึงวันวานกับความทรงจำที่ไม่สามารถหวนคืนกลับมา พร้อมกับรอยยิ้มของตัวเราที่โตขึ้น เอาเป็นว่าเราเศร้ากันเพียงแค่นี้พอเนอะจริงๆแล้วเป้าหมายของช่อง WAS PUN ที่ผมสร้างขึ้นมาทั้ง 2 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีเป้าหมายก็คือการทำเป็นไดอารี่คลิปวิดีโอของผมเอง เอาไว้ว่าเวลาผมโตขึ้นเนี่ยแล้วผมอยากกลับมาย้อนดูว่าตัวเองตอนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงก็จะได้มีดู แต่มันก็ดันเป็นเป้าหมายที่ใช้เวลาทำนานมากเลยนะครับผมนับตั้งแต่ตอนที่ผมตั้งเป้าหมายขึ้นมาตอนม.4 เนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงเลยก็คือจบม.ปลายแล้ว แถมถ้าเกิดว่าจะให้ย้อนกลับไปทำทุกคลิปที่ได้เก็บ footage เอาไว้ผมก็มีความรู้สึกว่า feeling มันต่างกันกับตอนนั้นมาก ก็เลยตัดสินใจว่าผมจะใช้ episode 0เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นการส่งท้ายชีวิตม.ปลายของผมละกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งจบมาได้ไม่นานแถมก็เพิ่งเรียนมหาลัยไม่กี่อาทิตย์ในซูม element ความรู้สึกที่เคยรู้สึกในช่วงนั้นกับตอนนี้นะครับมันก็เลยยังใกล้เคียงกันอยู่ ก็เลยตัดสินใจให้ episode 0เป็นตัวเกริ่นเรื่องก่อนที่ผมจะไปใช้ชีวิตในรั้วมหาลัย แถมผมว่าตอนนี้ผมน่าจะมี passion ในการ Presentation Diary ของผมออกมาได้แล้วนะ แบบที่ผมทำในคลิปนี้แหละ คือใช้เวลานานมากกว่าจะรู้ว่าตัวเองชอบการ Presentation แบบไหนแล้วก็ถนัดแบบไหน เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตาม My Story ใน EP ถัดไปด้วยนะครับผม อยู่ที่ว่าจะมาช้ามาเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งเนอะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ คือตอนท้ายนี้ก็แค่อยากจะบอกม.6 รุ่นเดียวกับเราทุกคนนะว่าในคลิปนี้ถ้าเกิดไม่มีใครนี่ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาแอบเริ่มทำไว้นานแล้ว แต่ด้วยความที่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างมาแบบขัดจังหวะบ่อยมาก ก็เลยไม่ได้ทำสักที แถม footage ที่มีก็ต้องไปยืมเพื่อนๆบางคนมาด้วยนะ คลิปนี้อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะดูไม่ค่อยสุดนะ แต่ว่าก็อะนะทำด้วยใจ มาช้าดีกว่าไม่มา late is better than ever สุดท้ายนี้ก็แค่อยากจะบอกว่าขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะแล้วก็ทำตามฝันให้ได้ ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะ
โฟม
ครับ
มีจะถามครับ
ถามว่า
คือตอนเนี้ย อาจจะเป็นตอนม.6 แล้ว
สมมุติว่า
เลยอยากจะบอกว่า สมมุติว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่ได้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเพื่อน
บอกว่าคิดถึงทุกคนเลย
ๆฮะ
คิดถึงทุกคนแล้ว
มากแค่ไหนวะ
ก็คิดถึงมากๆอะมากที่สุด
คิดถึงใครเป็นพิเศษไหม
ไม่มีใครเป็นพิเศษหรอก
เออ
แล้วก็ รู้สึกเสียใจที่แบบไม่ได้อยู่ถึงม.6 อ่ะ อยู่มาตั้งแต่อนุบาลอ่ะแต่อยู่ไม่ถึงม.6 มันเฟลมากๆเลย โคตรเศร้า
อ้าว
แต่ก็ผ่านมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
ทุกคนก็รักเหมือนกันเว้ยเชื่อเขาก่อนไปจัดคำด่าสักคำหนึ่งดิพีค
จ้า ไอสัตว์เด้ย